สบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคน แม่ปุ้งกำลังเห็นหยังเด้เนาะ
แนวกินจ้า
เป็นเฮ็ดขัวซีนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตู้ไว้นะอืม
ทำการขัวซีนเนาะมาเถอะ
ยังบ่ทันขัวกระซอย
กำลังซอยเด้อพี่น้องแล้วก็มีหอมหมักเล่นเนาะสิขัวใส่กัน
จ้า
สู่ลูกสู่ผัวกินพี่น้องเอ้ยน้องก็มาเยี่ยมแต่เช้าเลยเนาะโอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
ดีพี่น้อง
เออมาเยี่ยมแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อน้อง
เออมาเยี่ยมเช้าเออ
เพิ่นก็เอารถใหม่มาเนาะออกว่านี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้
แปดหมื่นบาท
ทุกคน
อันนี้ก็น่ามักโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
สีเดียวของประมลเนาะ
เบิ่งในคลิปคือสีส้มนั่นแหละเนาะ
เว้ยในคลิปสีสมแต่สีเป็นสีแดงนะพี่น้องเด้อ
หน้าว่าสีส้มสีส้ม
ใต้หน้าแล้วมักที่สุด
อันนี้ก็รถ
เอาสิได้ย่อง
ซอยหมักเพชรเด้อพี่น้องเด้อโอนเพิ่นก็ซอยหมักเพชรเนาะ
ซื้อพักมาให้เอื้อยนำค่ะผักกาดขาวคงหาพันนะเขาขายนะ
ตอนนี้ก็สิใส่กระเทียมเด้อพี่น้องใส่เครื่องอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อหมักเพชรหัวสิไข่ใบขี้หูเนาะตามด้วยหมักเล่นเด้อพี่น้องเด้อใส่เป็นตามละขั้นตอนเนาะใส่ซีนพี่น้องซีนงัวคือซีนควายนี่
กินงัว
ซีนงัวเด้อพี่น้อง
มันเป็นหยังดอกให้เห็ดซุกให้บริเห็ดดิบ
แม่นบ่
คือตับคือซิบนะเขาบ่อยากให้จะกินแหละ
งัวเป็นพยาธิเนาะซีนงัว ขัวเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อมาสะโอนก็สิเอาผักโบลงเด้อจ้า
ต้นหอม เมื่อคืนนี่พันเห็นกบเด้อพี่น้องเด้อซื้อเลขกบเด้อเก้าสี่หกสี่พันจับปลาสองโตปลาดุกปลาแน่จับกบแน่
เบอร์บ่เขีย
บอก
ตอนนี้ก็ทำการขัวแล้วนะ
ซิมค่ะ กบหลายหลายกบพะโตบักใหญ่หนูโตสมปีเลย
พันคือกันเลยพี่น้องเอ้ยกันหน้ากับพันคือกันพันจับกบมันมีสองตัวแล้วก็มีกันค่ากบตัวบางไงนี่ก็มาหักขา
จะมาพันคืออีก
เด็กกบพี่น้อง
ได้พันอยู่บ่เจ้านะ
พัน
เออ
กระจุกยังเออพันทีเดียวเลยพี่น้อง
เออ ได้พันอยู่เนาะ
เออเด้อพี่น้องได้เลขไทย
อืมน้ำเต็มแล้วปะติ๊ก
น้ำมาทั้งที่เลยครับ
แกล้งหยังเขาอีกนะ
อืม
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาเอาละบ่นี่
สวัสดีจ้า
เอา
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เอาแล้วก็สบายดีแล้วพี่น้องเลย
อืม
กินขวดซีนได้ชูน้องชูนุ่งกินพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อ
สี่โมง
ถ้าให้
อืม
เช้า
กับตำแจ่วกันนะ
มาแต่เช้า ส่วนกระนาละมาแต่เมื่อคืนพู้นแหละกับฝรั่ง นอนที่
สบายดีพี่น้อง
มาประมาณ
ชั่วโมง
สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
ชั่วโมงสี่ทุ่มนาทีมันทำแล้ว
สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงขันลาวเฮากันแหละ
หมอกับ
เพิ่นบอกว่าหกโมงแรงเพิ่นสิฮอดเฮือน
อืม
เจ้าแล้วว่าโทรบอกคอย
ทำอีกว่าสี่โมง
อืมเรียกว่าสี่โมงตำอิดเนาะสี่โมงก็ต่อมาพัดน้องนุ่งได้รถได้ล่างก็เลยสลอง
มันสี่โมง ไปเอาสุภาพไปออกอีกแบบนี้ก็เลยพา
สลองแล้วละบาดนี้
ลงไป
เด้อโทรบอกเด้อหกโมงเด้อประมาณหกโมงเจ็ดโมงมาบ่แม่นบาดนี้พี่น้องเลย
เป็นแผนใหม่
อืมเป็นแฟนใหม่เศร้าโทรนำแล้วเจ้าโทรเพิ่นมาเองบัดนี้มากับน้อง
กันนะ
แซ่บบ่
อืม
อืมปั่นอันนี้ไปแน่แล้วนะอิ่มแล้ว
แล้วอิ่มแล้วจ้า
อืมดูถ่ายกินกุ้งเจ้าอยู่
อืมอืมซื้อกุ้งมาผากผมเลยพี่น้องจะโดนเออโอ้ยปาก
เฮ็ดข้าวปุ้นกินเนาะหลายคนเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
คุณกินไก่เนาะ
อืม
อืมอืมเอาเลยมาเนี่ยผมมาเลยเนาะ
ผมบอก
อืม
เอาก้อยนี่จ้ะ
กินนิดเดียวมันเลยกินกินพอไปปลายมันอืม
แซ่บเลย
กินน้อยเดียวขมแต่ต้องกินหลายๆแล้ว
อืม มันเป็นยังบอก
อืมบ่เป็นหยัง
อื เอา
จากไหม
เพื่อ
นี่
เดี๋ยวเราแก้เคล็ดได้
อืม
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 กินได้เดียวคมมาเลยได้
อืมกินหน่อยเดียวผมจะต้องกินละลาย
เหรอ
อ่ะลองมึงอ่ะ
อะไรเลยบอกไม่เยอะ
เอาอีดีนี่นะ
เลี้ยงน้อยบ่มักดอก
อืมนี่เอาตอนเขา
ไม่เหรอ
ใหญ่มากแล้วก็
ซุกแม่
ไม่เลย
กินได้
กินโลดมุมโลดนะบ่ขมแซ่บมันเป็นยาพร้อม
เดี๋ยวก็เอาพ่อแม่มาก้อยหอยก็เลือกกินแต่ตอนหอยพี่น้อง
เออ
อืมแม่เนาะ
อ่ะ กินยอมๆแล้วมันขม
อืม
ยิบยิบปัดกับคมคืออย่างนี้ <laughs> นั่นแหละของเราเนี่ย
อืมแม่เดี๋ยวนะเอ้ยเกิดก่อน
มามา
อืม
ผมเลย
บอกผมกับผมมาหลาย
อืมเอาเอาได้ไหม
กิน หมูเต็มคำ
ผม
ผมอ่ะ
บอกเลยคมมาเลย
อืม
อืมมันแก่เค็มเนาะ
ทำหน่อยแล้วมันขม
ของประเภทหมักนอกเล่นไม้นี่กินแก้กันคมกับคมจะกินเข้ากันได้ หรือหมักมาละหรือหมักหมักหมักสไลด์เขามากินกับก้อย
ที่ก่อนพ่อแม่ก้อยหอยเลือกกินแต่ตอนหอยนะ ไปพ่ออะไรมา
อืม
อยาก
เขี่ยถิ่มดิ
เรียนเบ็ดอะไรนะ
เขากินดิบกินได้ในใดน้ำหมักนี่นะครับเลย
ก้อยใส่ปลาทูแซ่บ
มัน
อืมผม
มะพร้าวก้อยใส่ปลาทูแซ่บเลยแหละ ใส่ห้อยมันยังบ่อันคักปานใด
อันนี้ได้ ก่อนจะไปสู่
อืม
เคยกินมานะ
ก้อยใส่ปลาทู
อืม
ที่จะบอกเคยเนาะ
เคยแล้วเคยเห็นให้กินอยู่อ่าอืมผมบ่พลัง
เรียน
ผมก็ยังคมคือเก่าเสียดาย
คนคือเก่าแบบนี้กินเห็ดขมบ่ได้
โอ้ย
ด้วยยังอยู่
แกงเห็ดขมเออละมัก
บ่ทันเกษียณ เออ
ถึงแล้วสิบแปดแล้วบ่แม่นบอก
ผู้เฒ่าก็ ผู้เฒ่าก็มาของโคมเลย
บ่พลังสิบแปดสิบเก้าแล้วบอก
แปด
อืม
อาก็สิแปด
แปดเลยอะเห็นบัตรประชาชนได้แล้ว
อ๋อแล้วเราคมลงของแล้ว
ขึ้นรถมักเล่นเนี่ยสุสลันออก อืม
มันคือคือกัน
เขากินได้อยู่
เด็กเล็กเด็กน้อยกินรถน่ะมักเล่นนี่สลับออก
มันเล่งเอามา
ผู้ลางคนเนี่ยเขากินมักเล่นเป็นหมากได้ได
มักเล่นก็บ่มักอีก
เอาเป็นหยัง
มักกระซีนเนาะ
บ่มักเล่นเนี่ยแบบการกินดิบๆเนี่ยเขาบางคนเขากินได้เลย
อืมค่อยไม่
นั่ง
เอานี่ฮะออกเลย
กินดิบได้ กินสตำเสื้อก็กินไม่ได้เลย
ดิบๆไม่ได้บ่
ได้
อ่ะ
ส้มๆดีแซ่บอยู่เลย
ป้า
แม่ซีอันแตะเก่าขายมักเล่นแล้วนางปอกกินแล้วอะ มันหน่อยเลย
ถ้าบ่ถือขาดบ่
เอา
อาจจะกินบ่ได้มากิน
คือก่อน
แต่กินน้ำตำนี่ได้อยู่แต่ไปกินแบบดิบๆนี่โอ้ย
กินตามให้มีแซ่บ
อืมบ่บ่แซ่บบ่อืมน้องหน่อยให้หักเลยกินดิบๆ
อย่าเลย
อิ่มแล้ว
แต่เย็นไว้จำกับแจ่วแบบมึงเลย
อืมแซ่บนะ
ลาพี่น้องซะเฮ้ย
อืมแซ่บไปน้องเลยที่มือไปเต่าก็เรื่องอะ
ไม่มีก็
กำลัง
ลาพี่น้องเราก่อนเนาะขอบคุณที่เบิ่ง
ลา
ติดตามกันนะปลาอ้นของน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ลาไปเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากช่องเลยเด้อเบาล่างทางลาว
ย
เอออันล่างฟังลาวฟังนะ
ล่าง
อืม
หลังฝั่งลาวเลย
เด้อพี่น้องเด้อ
พระพาลุย
พี่น้อง
บ่พลาดพี่น้อง
ชิวๆก่อนพาลุย.